สวัสดีครับ ทางท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับทีมกลยุทธ์การลงทุนฝ่ายวิจัย เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ รายการรู้ทันหุ้น ภาคเช้าเราเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ สัปดาห์นี้มีวันเทรดแค่ สอง วัน คือวันนี้และพรุ่งนี้วันจันทร์อังคาร แล้วก็จะหยุดพักผ่อนกันยาวเนี่ยในตลาดหุ้นนี่ก็คือหยุด ห้า วันนะครับ ก่อนที่จะมาเจอกันอีกครั้งปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมแหละมุมมอง เซ็ต Index ในสัปดาห์นี้เนี่ยคงจะซึมๆนะครับ แต่ว่ามีโอกาส rebound ได้บ้างนะครับ เนื่องจากปัจจัยหลักๆเนี่ยคงเป็นปัจจัยภายในประเทศนะครับ sentiment การลงทุนดูดีขึ้นนะครับ ตามความมั่นใจต่อการเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์ที่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ หลังจากที่สถานการณ์ไทยและก็กัมพูชาเนี่ยคลี่คลายลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยมีการลงนามหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีต่อการตกลงหยุดยิงในระยะยาวนะครับ ในขณะที่กองทัพภาคที่สองเนี่ยประกาศให้ประชาชนตามแนวชายแดนเนี่ยทยอยกลับบ้านได้ ตรงนี้เป็น ปัจจัยกระตุ้นหรือว่า catalyst สำคัญที่จะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นได้นะครับในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยนักลงทุนส่วนหนึ่งเนี่ยมีความกังวลว่าการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยอาจจะต้องเลื่อน เพราะว่าประชาชนในชายแดนหรือว่าจังหวัดที่มีการปะทะเนี่ยกลับไปเลือกตั้งไม่ได้นะครับพอมีการประกาศจากทางทหารว่าให้กลับบ้านได้เนี่ยเชื่อว่าทางฝ่ายการเมืองเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างมั่นใจเร่งหาเสียงเต็มที่นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการจับฉลากหมายเลขพรรคออกมาแล้วนะครับทำให้ภาพรวมในช่วงโค้งสุดท้ายของปีเนี่ยตลาดหุ้นไทยมีแนวโน้มที่จะมีแรงซื้อกลับได้บ้างจากความคาดหวังเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในแง่ของประเด็นของเรื่องแรงซื้อกลับเนี่ยต้องยอมรับว่าในปีนี้เนี่ยนะครับหุ้นหลักๆหลายๆตัวในเซ็ตห้าสิบเนี่ยลงมาหนักมากนะครับก็ในช่วงสองวันสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดสถานการณ์มันไม่ได้มีอะไรมากเนี่ยน่าจะกดเป็นตัวที่กระตุ้นให้นักลงทุนสถาบันเนี่ยอาจจะมีการบริหารจัดการ เอ็น เอ วี หรือที่เราเรียกกันว่าแรงซื้อ Window Dressing ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะฉะนั้นด้วยสองปัจจัยนี้เนี่ยน่าจะทำให้ภาพของตลาดเนี่ยดูฟื้นตัวขึ้นได้บ้างนะครับในวันนี้สองวันนี้เนี่ยให้เราระมัดระวัง sentiment เชิงลบในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักนะครับหลังจากที่ ภาพรวมค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่ามาหลายวันถึงแม้ว่าเช้านี้จะอ่อนลงไปบ้างนะครับแล้วก็ต้นทุนราคาทองแดงเนี่ยพุ่งขึ้นต่อเนื่องล่าสุดทำนิวไฮนะครับก็ทำให้ภาพรวมของหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะยัง underperform ในส่วนของตลาดหุ้นโดยรวมอยู่นะครับ ในส่วนถัดไปนะครับพบกับคุณสุโชติในหุ้นเด่นวันนี้ตามปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ครับสวัสดีครับเข้ามาที่ส่วนถัดไปนะครับวันนี้แนะนำเก็งกำไรตัว บี ซี เอช นะครับก็ต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนนะฮะแล้วก็เริ่มมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของผู้ป่วยคูเวตนะครับว่าเริ่มได้เงินที่ค้างจ่ายกลับมาละนะครับตัวถัดไปแบมนะครับวันนี้ขอมาที่หุ้นแบมนะครับก็เป็นหุ้นปันผลเก็บเพื่อข้ามปีไปเอาปันผลช่วงของช่วงต้นปีหน้ากันนะครับแล้วก็ story ต่างๆเนี่ยน่าจะช่วยหนุนกันอยู่นะครับช่วงสักเดือนมกราคมนะฮะอีกตัวหนึ่งคือตัว ที ยู นะฮะหรือไทยยูเนียนนะครับที่ผมหยิบขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะเมื่อวันศุกร์นะครับด้วย story ในเรื่องของตัดหุ้นซื้อคืนนะครับแล้วก็ลดทุนจดทะเบียนนะฮะนี่ก็น่าจะทำให้ตัว อี พี เอส เนี่ยปรับขึ้นมาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะฮะมาดูตัวแรกก่อนสำหรับตัว บี ซี เอช นะครับ หยิบเชียร์ขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะก็ story หลักๆเนี่ยอันดับแรกเลยพื้นฐานเขาก็คืองบไตรมาสที่สี่น่าจะดีนะฮะแล้วก็อีก story หนึ่งที่เติมเข้ามาเมื่อวันศุกร์นะครับทางผู้บริหารก็เริ่มมีการไกด์นะครับว่าน่าจะมีการได้เงินค้างจ่ายของผู้ป่วยคูเวตนะประมาณสองร้อยสี่สิบหกล้านบาทเข้ามานะในในช่วงสิ้นปีนี้นะก็คือทันไตรมาสที่สี่พูดง่ายๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น story ที่ช่วยหนุนผลประกอบการตัว บี ซี เอช แล้วก็ลดความกังวลนะในเรื่องของเงินค้างจ่ายในส่วนของตรงนี้นะครับในส่วนของ valuation ตอนนี้ price to book นะครับเมื่อวันศุกร์ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมาตอนนี้ price to book อยู่ที่สองเท่า นะแต่ก็ยังเป็นระดับที่เรียกว่าเป็นกรอบต่ำที่สุดตั้งแต่ ไอ พี โอ นะครับ dividend yield ประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ปันผลสำหรับครึ่งปีหลังปีหกแปดนะฮะครึ่งปีแรกจ่ายไปแล้วนะครับครึ่งปีหลังเนี่ยอีกประมาณยี่สิบสี่ตังค์ต่อหุ้น dividend yield ประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัว บี ซี เอช นะครับราคาหุ้นนะฮะ สร้างฐานและ เอ็ม เอ ซี ดี ยกก่อนล่าสุดราคาหุ้นเมื่อวันศุกร์ breakout ขึ้นมานะครับลักษณะนี้เนี่ยขอให้ผ่านอีกสักจุดสองจุดเนี่ยนะมันจะเริ่มครบ pattern ในเรื่องของ bullish divergence นะครับมองแนวรับนะครับจุดที่ break ขึ้นมาจริงๆเนี่ยแถวๆบริเวณ สิบจุดสาม สิบจุดสี่ นะฮะแล้วก็จุดที่รอสัญญาณการ break คือ สิบจุดหก กับ สิบจุดแปด นะถ้า break ได้เนี่ยครบ pattern ในเรื่องของ bullish divergence นะครับผมว่าไปต่อนะก็มองต้านถัดไปแบบ conservative ก็แถวๆ สิบเอ็ดจุดสาม stop loss เผื่อผิดทางที่ เก้าเก้าห้า นะครับถัดไปตัว แบม นะครับตัวนี้ อย่างที่ผมเคยพูดไปมันเป็นลูกผสมระหว่าง อสังหาแล้วก็ non bank เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยนะ story หลักของตัวแบมเนี่ยนะครับเทรนด์ของบ้านมือสองเนี่ยเมื่อสักประมาณเดือนธันวากลางๆเดือนที่ผ่านมานะครับทางสมาคมบ้านอสังหาเนี่ยเขาก็เริ่มมาชี้เทรนด์ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเทรนด์ของบ้านมือสองมันมามาแรงนะครับแล้วก็จะต่อเนื่องจนถึงปีหน้านะเพราะว่าบ้านมือสองเนี่ยหนึ่งคือราคาไม่แพงนะฮะเราก็เข้าไป renovate นิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับมันก็เลยจะเป็นเทรนด์นะครับซึ่งมันก็จะตรงกับ story ของตัวแบมพอดีนะเพราะเขาขายพวกบ้านที่ถูกยึดทั้งหลายนี่แหละนะครับแล้วก็ในส่วนของ แนวโน้มดอกเบี้ยขาลงนะครับก็น่าจะหนุนตัว sentiment ของตัวแบมทั้งในส่วนของยอดขายบ้านนะฮะแล้วก็ในส่วนของต้นทุนเงินทุนของเขานะเพราะส่วนใหญ่ของเขาก็เป็นพวกหุ้นกู้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าต้นทุนลงเขาก็จะเรียกว่าต้นทุนการเงินเขาก็ลงไปด้วยนะครับรวมไปถึงนะฮะในช่วงของเลือกตั้งนะโดยปกติแล้วนะครับโดยปกติแล้วความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยจะเริ่มฟื้นกลับขึ้นมาในช่วงเลือกตั้ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคาดหวังความเชื่อมั่นผู้บริโภคฟื้นช่วงเลือกตั้งนะกลุ่มอสังหาริมทรัพย์จะได้ประโยชน์นะครับจะได้ sentiment เชิงบวกนะครับเสร็จแล้วสำหรับตัวแบมนะครับช่วงต้นปีหน้าซึ่งผมเชื่อว่าไม่น่าจะเกินช่วงของไตรมาสที่หนึ่งนะเพราะจริงๆข่าวมันมาว่าจริงๆมันต้องจบภายในเดือนธันวานะแต่ขอเลื่อนไปหน่อยนึงก็คือการจัดตั้งตัว เจ วี กับทางธนาคารพาณิชย์นะครับเพื่อตั้ง เอ เอ็ม ซี เพิ่มอีกสองแห่ง นะครับอันนี้จริงๆเนี่ยมันต้องจบเดือนธันวาแต่เขา delay ไปหน่อยนึงนะครับก็คงจะไม่หนีช่วงเดือนอ่าช่วงช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะครับถัดไปนะฮะ valuation ตอนนี้นะครับ price to book ศูนย์จุดห้าเจ็ด เท่าแล้วก็ปันผลนะครับสำหรับปี หกแปดนะฮะต้องบอกของปี หกแปดนะที่กำลังจะจ่ายเข้าจ่ายปีละครั้งนะฮะห้าสิบตังค์ต่อหุ้นที่เราคาดการณ์ dividend yield ประมาณ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือเป็นหุ้นที่ให้ปันผลดีนะครับแล้วก็มี story หนุนอยู่ ก็มองแนวรับนะฮะ เจ็ดจุดแปดห้า แนวต้าน แปดจุดศูนย์ห้า แล้วก็ แปดจุดสอง นะครับเบรกผ่านไปได้เป้าหมายแรกขึ้นไปตรงแถวๆบริเวณ high เดิมก่อนตรง แปดสี่ห้า นะ trailing stop สำหรับคนที่ซื้อตามที่ผมแนะนำมาก่อนหน้าตรง เจ็ดจุดแปด ไว้นิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ถัดไปตัว ที ยู หรือ Thai Union นะครับก็ story หลักนะครับที่หยิบขึ้นมาเมื่อวันศุกร์นะครับก็คือผมคาดการไว้นะฮะว่าจะไม่ได้ขายหุ้นซื้อคืน สองร้อย ล้านหุ้นแล้วก็เป็นจริงนะครับตอนเย็นก็มีการแจ้งตลาดนะครับว่าประกาศตัดหุ้นซื้อคืนสองร้อยล้านหุ้นออกแล้วก็ลดทุนจดทะเบียนลงนะครับซึ่งมันจะทำให้จำนวนหุ้นเนี่ยหายไป สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็คือ อี พี เอส นี่มันก็จะขึ้นมาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ อี พี เอส ขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในส่วนของตัว factor อื่นๆหรือปัจจัยอื่นๆเนี่ยตัว พี อี ratio หรือประมาณการกำไรเนี่ยมันเท่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเป้าหมายที่นักวิเคราะห์เนี่ยจะออกบทวิเคราะห์กันผมคิดว่าคงเป็นหลังปีใหม่นะฮะวันสองวันนี้คงคงไม่มีคนออกบทวิเคราะห์กันเท่าไหร่ละนะครับหลังปีใหม่เนี่ยน่าจะเห็นการปรับเป้าใน consensus ขึ้น อย่างต่ำๆคือประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ valuation นะครับยังไม่แพงนะฮะ forward พี อี บนประมาณการปีหน้าบน อี พี เอส เดิมนะฮะ สิบเอ็ดจุดสี่ เท่า นะแล้วก็คาดปันผลนะครับสำหรับครึ่งปีหลังปี หกแปด ยี่สิบแปด ตังค์ต่อหุ้น Dividend Yield ประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Dividend Yield สำหรับปี หกเก้า เนี่ยนะครับคาดไว้ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือเป็นหุ้นให้ปันผลสูงด้วยตัวหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเช้าวันนี้นะค่าเงินบาทฟื้นตัว นะอันนี้เนี่ยยิ่งเป็น story ที่หนุนตัวไทยยูเนียนนะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นตัวส่งออกอาหารนะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเงินบาทอ่อนดีกับเขานะครับเช้าวันนี้ค่าเงินบาทเริ่มมีการเกิด rebound กลับขึ้นมานะครับ ราคาหุ้นนะฮะสร้างฐาน เอ็ม เอ ซี ดี ฟื้นตัวก่อนราคานะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นรอสัญญาณการเบรกตรง สิบสองจุดเก้า และ สิบสามจุดหนึ่ง เบรกผ่านได้มองเป้าหมายแรกก่อนแถวๆบริเวณ high เดิมตรง สิบสามจุดห้า นะแนวรับตรง สิบสองจุดเจ็ด นะครับแล้วก็ stop loss ตรง สิบสองจุดสี่ ถัดไปนะฮะสำหรับตัวอื่นที่ผมเคยแนะนำกันก่อนหน้านี้นะครับมาดูกันตัวไหนเหลือบ้างนะครับอย่างส่วนใหญ่ที่เชียร์ไปเนี่ยยังนิ่งๆหรือบวกขึ้นมาได้อยู่นะครับตัว เอ พี นะฮะรอสัญญาณการเบรกอยู่เหมือนกันนะครับก็แนวรับที่ แปดจุดเจ็ด Trailing Stop ตั้งเผื่อ แปดจุดหก มีอยู่ถือต่อนะครับตัวนี้ปันผลสูงนะฮะปันผลปีละครั้งด้วยนะครับตัว แซท หรือสมบูรณ์ Advance นะครับแนวรับ สิบสี่จุดสี่ แล้วก็ Trailing Stop ตั้งเผื่อ สิบสี่จุดสอง Home Pro นะครับแนวรับ หกจุดห้า แล้วก็ Trailing Stop ตั้งเผื่อ หกจุดห้า ตัวนี้เป็นตัวปันผลเช่นกันนะครับตัว บี ที จี นะฮะ Betagrow นะครับ แนวรับ สิบเจ็ดจุดเก้า แล้วก็ Trailing Stop ตั้งเผื่อ สิบเจ็ดจุดห้า ไม่หลุดถือต่อนะครับตัว Centel นะฮะก็ช่วงวันสองวันนี้ถ้าเกิดว่านักลงทุนสถาบันยัง active อยู่บ้างนะผมเชื่อว่าอาจจะมีแรงเก็งกำไรเกิดขึ้นเพราะเป็นหุ้นเข้าเซ็ตห้าสิบสำหรับรอบปีหน้านะครับแนวรับ สามสิบสองจุดห้า นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปถ้าพ้นตรง สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า เนี่ยตรงนี้เนี่ย pattern นี้กราฟระดับ weekly จะเกิดสัญญาณ inverse inverse head and shoulder ทันทีนะครับน่าจะ follow buy ได้นะตรงนี้เป็น neckline neckline สำคัญนะครับ แต่ถ้าไม่พ้นนะฮะดูที่แนวรับนะครับแล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เผื่อมีแรงขาย take profit เกิดขึ้นนะครับตัว Starflex หรือ S-Flex นะครับ break out ขึ้นมาดีนะฮะ break ตรง สามศูนย์สี่ ขึ้นมาแล้วแนวรับผมขอขยับเป็น สาม บาทนะครับแล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อ สองเก้าหก มีอยู่ถือต่อนะครับหุ้นท็อปหรือไทยออยล์นะครับแนวรับ สามสิบห้าจุดห้า แล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อ สามสิบสี่จุดห้า ตัว เค ที ซี นะฮะดูตรง ยี่สิบหกจุดห้า ไม่หลุดถือต่อนะครับผมว่า downside เขาต่ำมากนะครับเพียงแต่ว่ารอสัญญาณการ rebound ตัว จี พี เอส ซี นะครับแนวรับ สามสิบห้าจุดสองห้า แล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อ สามสิบสี่จุดสองห้า ไม่หลุดถือต่อได้ตัว ไอ ที ซี นะฮะผมว่า story อาจจะไม่ได้มี story การตัดหุ้นเหมือนกับตัวไทยยูเนียนตัวแม่นะครับแต่ story ผมว่าเล่นไปด้วยกันแหละแล้วก็ค่าเงินบาทเริ่มอ่อนตัวนะอย่างนี้เนี่ยน่าจะเล่นเก็งกำไรพอได้นะครับแนวรับ สิบห้าจุดเก้า นะครับแล้วก็ stop loss สิบห้าจุดเจ็ด ไม่หลุดถือต่อน่าจะ sideway up ฟื้นตัวขึ้นต่อได้ตัวสปานะฮะ ตัวนี้ยังกองอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะครับพยายามจะเบรกตรงแถวๆสามบาทกว่าๆยังไม่พ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะกองตรงนี้สักพักนะครับก็แนวรับ สองจุดเก้า นะครับ stop loss ตั้งเผื่อ สองจุดเก้า ตรงนี้ถ้าหลุดนะฮะไม่หลุดถือต่อได้เพราะว่าก็มองว่าผลประกอบการเขาเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดละนะครับตัว พี ที จี นะฮะแนวรับ หกจุดเก้า นะครับ stop loss ตั้งเผื่อ หกแปดห้า ไม่หลุดถือต่อนะครับถ้าหลุดขายก่อน ดับเบิลยู เอช เอ นะครับตัวนี้ผมเชื่อว่าช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ยหรือหลังเลือกตั้งเนี่ยน่าจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาที่หุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมต่อนะครับแต่ตอนนี้ก็เน้นทยอยสะสมละกันนะครับแนวรับก็สามสองแปด stop loss ตั้งเผื่อ สามจุดสอง ตัวนี้ตัวปันผลสูงเหมือนกันนะครับตอนนี้ dividend yield ของเขาเนี่ยถ้าคิดเป็นต่อปีเนี่ยน่าจะมี หกเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือเป็นหุ้นปันผลสูงแล้วก็ story เนี่ยได้ด้วยนะครับทั้งในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ในเรื่องของ Data Center นะฮะถัดไปบทวิเคราะห์วันนี้เป็นตัว พี ที ที อี พี หรือปตท.สผ.นะครับแนะนำถือเป้าพื้นฐานคือหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับทางฝ่าย research ของเราเนี่ยนักวิเคราะห์นะครับก็ประเมินการเข้าร่วมลงทุนกับทางที่มาเลเซียนะครับโครงการอันนี้เป็นตัวย่อของเขาคือ เอส เค สี่ศูนย์แปด นะครับอันนี้เป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติแล้วก็ condensate นะครับอันนี้ที่มาเลเซียนะครับก็น่าจะเป็นบวกกับตัวประมาณการของสผ.เล็กน้อยประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันมันมาน้อยนะครับเราก็เลยคิดว่ามันไม่ได้มีนัยยะที่จะไปปรับเป้าหมายขึ้นจากปัจจุบันที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็ยังคงเป้าไว้ตามเดิมแล้วก็คงคำแนะนำเพียงแค่ถือสำหรับตัวสผ.นะครับ มาดูที่ข่าววันนี้นิดนึงนะครับก่อนที่จะไป part ของ Technical Analysis นะครับข่าววันนี้เนี่ยก็ช่วงปีใหม่แล้วล่ะนะครับข่าวก็จะเริ่มเงียบๆนะครับแต่หนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นยังกัดไม่ปล่อยเรื่องของการบินไทยนะเล่นข่าวนี้มา สามสี่ วันแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพวกโครงการต่างๆนะครับการเซ็นสัญญาของทางบอร์ดเนี่ยอาจจะต้อง delay นะครับอย่างอันนี้เขาก็หยิบขึ้นมาเล่นว่าศูนย์ซ่อมแล้วก็แผนเช่า Boeing เจ็ดแปดเจ็ด อาจจะต้อง delay นะครับก็รอความชัดเจนในเรื่องของบอร์ดเพราะตอนนี้เนี่ยผู้มีอำนาจลงนามในสัญญาเนี่ยยังตีความกันอยู่ว่าตอนนี้ลงนามได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข่าวลบมาที่ตัวการบินไทยก่อนนะครับ ถัดไปนะครับตัว บอร์ดขสมกเคาะนะครับรถเมล์ อี วี นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย คันนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นไปตามข่าวที่มีข่าวมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าทางนครชัยแอร์เป็นผู้ที่ได้รับการประมูลไปนะชนะประมูลนะครับแต่สุดท้ายเราก็จะมาจ้างทางกลุ่ม อี เอ กับ Next ในการผลิตรถเมล์ อี วี เพื่อส่งมอบนะครับก็แบ่งผลประโยชน์กันไปพูดกันง่ายๆนะครับอีกตัวหนึ่งตัว บี ซี เอช นะครับตัว บี ซี เอช นะครับอันนี้ก็ตามที่ผมหยิบขึ้นมาพูดนะครับว่า ได้ค่ารักษาพยาบาลจากทางผู้ป่วยคูเวตนะครับที่มันติดค้างกันอยู่นะฮะทั้งหมดเนี่ยรัฐบาลคูเวตส่งผู้ป่วยมาแล้วติดค้างเงินกับทาง บี ซี เอช เนี่ยสองร้อยสี่สิบหกล้านบาทอันนี้ก็น่าจะได้เข้ามาที่ไตรมาสที่สี่นั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับ อีกข่าวหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจก็จะเป็นทางไทยคมกับ Gulf นะครับอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าชนะคดีกระทรวงดิจิทัลนะครับหลังจากศาลปกครองกลางเนี่ยยกคำร้องข้อพิพาทไทยคมเจ็ดกับแปดนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น sentiment บวกมาที่ตัวไทยคมแล้วก็จะเชื่อมถึงตัวแม่ของเขาคือ Gulf นั่นเองนะครับเดี๋ยว part ถัดไปนะครับวันนี้ก็พบกับทางคุณอรรัตน์นะครับจะทำหน้าที่แทนคุณธนทรหนึ่งวันนะครับ
สวัสดีค่ะ ก็มาเข้าสู่ส่วนของเทคนิคนะคะเอ่อสำหรับมุมมองเซตวันนี้นะคะ ก็คาดว่าน่าจะแกว่งลงมาทดสอบแนวรับ หนึ่งสองห้าเจ็ด นะคะ แล้วก็ลุ้นว่ายืนได้ไหม เอ่อในส่วนของ SET Index เมื่อวันศุกร์นะคะ ก็ปิดไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า จุด ลบไป ห้า จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้าน ก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็นแรงขายมาจากกลุ่มอย่างอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มขนส่ง กลุ่มการเงิน โดยระหว่างวันนะคะ ก็ลงไปทำจุดต่ำสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหกจุดสามห้า แล้วก็ทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปดสี่ โดยการลงมานะคะ ก็ลงมาทดสอบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ว่าปริมาณการซื้อขายเบาบางนะคะ แล้วก็ คาดหวังวันนี้ก็คาดหวังว่าย่อรอบนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะ throwback ก็คือย่อเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของแนวรับ แล้วก็หนุนสัญญาณผ่าน bottom จาก Bullish Divergence ที่ เอ็ม เอ ซี ดี มีฐานสำคัญอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด จุดนะคะ ก็ง่ายๆก็คือรอลุ้นว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด จุดยืนได้ไหม สำหรับกลยุทธ์นะคะ ถ้าคนมีหุ้นอยู่ก็รอ take profit ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ถ้าไม่มีหุ้นนะคะ ก็รอย่อซื้อที่แนวรับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด จุด หุ้นแนะนำนะคะ วันนี้ก็มี สอง ตัว บี ซี เอช นะคะ ก็เริ่มส่งสัญญาณบวกเด้งฟื้นขึ้นจากกรอบพักตัวด้วยปริมาณการซื้อขายหนาแน่นนะคะ ก็คาดหวังว่าน่าจะมีลุ้นทะลุแนวต้านสั้นๆตรง สิบจุดหก แล้วก็แกว่งขึ้นต่อเนื่องไปแนวต้านถัดไปบริเวณ สิบเอ็ดจุดสอง นะคะ แนะนำซื้อที่แนวรับ สิบจุดสอง ถึง สิบจุดสาม แล้วก็ไปขายแนวต้าน สิบจุดหก สิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็ให้จุดตัดขาดทุนนะคะ ถ้าผิดคาดแล้วก็หลุดต่ำกว่า เก้าจุดเก้า ตัวถัดไปนะคะ จี เอฟ พี ที วันนี้แนวโน้มเป็นพักตัวออกข้างในกรอบนะคะ ก็แนะนำย่อซื้อแล้วก็ขึ้นขายตามกรอบ โดยแนะนำย่อซื้อที่แนวรับนะคะ เก้าจุดเจ็ดห้า ถึง เก้าจุดเก้า แล้วก็ขายที่แนวต้านนะคะ สิบจุดสอง แล้วก็ สิบจุดหก ให้จุดตัดขาดทุนนะคะ ถ้าหลุดต่ำกว่า เก้าจุดห้าห้า ในส่วนพอร์ตหุ้นที่เคยแนะนำไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีสเต็กนะคะเอ่อรอซื้อที่แนวรับ แนวรับอยู่ ห้าแปดห้า ห้าเก้าห้า แนวต้าน หกบาทห้าสิบ หกบาทเจ็ดสิบ ให้จุด stop loss ที่ ห้าบาทหกสิบ เอ ดับเบิลยู ซี นะคะ เป็นถือนะคะ แนวต้านอยู่ หก สองบาทสามสิบสอง สองบาทสี่สิบสอง ให้จุด stop loss ที่ สองบาทสี่ตังค์ บริกริมนะคะ แนวต้าน สิบห้าบาทสามสิบ สิบห้าบาทแปดสิบ จุด stop loss ที่ สิบสามบาทแปดสิบ ซี พี เอฟ นะคะ แนวต้าน ยี่สิบสอง สี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบ ให้จุด stop loss ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสิบ บี ดี เอ็ม เอส นะคะ แนวต้าน ยี่สิบบาทสี่สิบ ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบ ให้จุด stop loss ที่ สิบแปดบาทเจ็ดสิบ ท็อปนะคะ แนวต้าน สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า สามสิบเก้า จุด stop loss ที่ สามสิบสี่จุดสองห้า พี ที ที จี ซี นะคะ แนวต้านอยู่ ยี่สิบสอง ห้าสิบ ยี่สิบสาม ห้าสิบ ให้จุด stop loss ที่ ยี่สิบบาทสี่สิบ อมตะนะคะ แนวต้านอยู่ สิบเจ็ดบาทแปดสิบ สิบแปดบาทเก้าหกสิบ ให้จุด stop loss นะคะ ที่ สิบห้าบาทเก้าสิบ ส่วนหุ้นตัดขาดทุนนะคะ ก็จะมี Global นะคะ ตัดขาดทุนไป หกบาทยี่สิบ คอมเซเว่น นะคะ ตัดขาดทุน ยี่สิบบาทสี่สิบ ดูโฮม ตัดขาดทุนไปที่ สามบาทสี่สิบสี่ แล้วก็วานะคะ ขายทำกำไรไปที่ สามบาทสามสิบสอง เข้าสู่ส่วนถัดไปนะคะ ส่วนของเทคอ่าอัตราสารอนุพันธ์นะคะ มาดูตัวแรก เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะ เมื่อวานนี้ ดาวโจนส์นะคะ ก็ปิดลบไปเล็กน้อย ยี่สิบ จุดด้วยปริมาณการซื้อขายเบาบางนะคะ นักลงทุนก็คงยังรอว่าจะมีปรากฏการณ์ Santa Claus Rally หรือไม่นะคะ ส่วนวันศุกร์ที่ผ่านมาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ลดลงไป หนึ่งเหรียญหกสิบเอ็ดเซนต์นะคะ ลบไปประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาปิดที่ระดับ ห้าสิบหกจุดสาม ห้าสิบหกจุดเจ็ดสี่ นะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐแล้วก็ประธานาธิบดียูเครนนะคะ ได้มีการหารือกันที่ฟลอริดา แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้มาโพสต์ข้อความว่าข้อตกลงใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะคะ ตรงนี้ถ้าข้อตกลงบรรลุได้นะคะ จะถือเป็นปัจจัยลบต่อทิศทางราคาน้ำมันโลกก็อาจจะปรับลงได้ต่อ นอกจากนี้นะคะ ไอ อี เอ ก็ออกรายงานคาดการณ์อุปทานน้ำมันของโลกปีหน้าจะสูงกว่าอุปสงค์นะคะ ที่ประมาณ สามจุดแปด ล้าน ตรงนี้ก็ถือเป็นปัจจัยลบ ปัจจัยอื่นที่ให้ติดตามช่วงสั้นนะคะ คืนนี้ก็จะมีรายงานสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ของสหรัฐนะคะ ตลาดคาดว่าน่าจะลดลงประมาณ สองจุดหก ล้านบาร์เรล แล้วก็วันนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายที่สัญญา แซด สองห้า จะหมดอายุนะคะ ก็จะหมดอายุเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นะคะ สำหรับความเห็นของฟิวเจอร์นะคะระยะกลางยังคงมองกดขึ้นนะคะ แต่ช่วงสั้นเป็นลบมากขึ้นหลังจากหลุดต่ำกว่า แปดสามศูนย์ ลงมานะคะ ก็ประเมินแนวรับถัดไป แปดสองศูนย์ แนะนำเปิด long ที่ แปดสองศูนย์ แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน แปดสามศูนย์ แปดสามเก้า ให้จุด stop loss ที่ แปดหนึ่ง ห้า ส่วนกลยุทธ์ trading สั้นๆในวันนะคะ ก็คาดว่านี้น่าจะเป็นลักษณะแกว่งตัวนะคะ แนะนำเปิด long ที่ แปดสองห้า แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน แปดสามศูนย์ แปดสามห้า ให้จุด stop loss ที่ แปดสองศูนย์ ส่วนคนที่ได้เปิด long ไปเมื่อวานศุกร์นะคะ ที่ แปดสองแปด ก็แนะนำปิดสถานะที่ แปดสามศูนย์ แปดสามห้า ให้จุด stop loss ที่ แปดสองสาม ค่ะ ส่วนสัญญา เอส ห้าสิบ แซด สองห้า จะหมดอายุวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำเปิดใหม่นะคะ เป็นสัญญา เอส ห้าสิบ เอช สองหก แทน ตรงนี้มีส่วนต่างอยู่ประมาณ เจ็ด จุดนะคะ ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็นทองคำ ทองคำภาพเป็นลักษณะแกว่งตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะ เช้านี้ก็ทำไฮจุดจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์นะคะที่ สี่ห้าสี่เก้า แล้วก็ชะลอลงมาล่าสุดมาอยู่แถว สี่ห้าศูนย์สาม นะคะ ก็ตรงนี้ก็จากความคาดหวังว่าสหรัฐจะปรับลดดอกเบี้ยลง แล้วก็ความเครียดด้านรัฐศาสตร์นะคะ ก็คือสหรัฐได้โจมตีทางอากาศต่อกลุ่มไอซิสในในไนจีเรียนะคะ ตรงนี้ก็ถือเป็นปัจจัยบวก ส่วนทิศทางดอลลาร์นะคะ เช้านี้แกว่งตัวนะคะ มาอยู่ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า แต่ bond yield ปรับลดลงนะคะ มาอยู่ สี่จุดหนึ่งสามหนึ่งหก ที่ทิศทางดอลลาร์ต่อบาทนะคะ ก็อ่อนค่าลงล่าสุดมาอยู่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ นะคะ สำหรับความเห็นของฟิวเจอร์นะคะ ก็ยังคงแนะนำเปิด long ในช่วงย่อนะคะ ก็รอย่อแล้วค่อยเปิด long ในส่วน Gold Online จี โอ เอช สองหก แนะนำเปิด long ที่ สี่ห้าสองห้า แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน สี่ห้าหกห้า สี่หกศูนย์ห้า ให้จุด stop loss ที่ สี่ห้าศูนย์ห้า อีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือสัญญา จี โอ แซด สองห้า แล้วก็ จี เอฟ แซด สองห้า จะหมดอายุวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ roll over นะคะ ไปสัญญา จี โอ เอช สองหก แล้วก็ จี เอฟ สิบ เอช สองหก แทนนะคะ วันนี้มีส่วนต่างประมาณ ห้าสิบห้า จุด แล้วก็ สามร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะ ในส่วน Gold Future สิบ บาทเช่นกันนะคะ แนะนำเปิด long ในช่วงย่อ แนะนำเปิด long สัญญา จี เอฟ สิบ จี สองหก นะคะ ที่แนวรับ หกหกห้าสามศูนย์ แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน หกเจ็ดหนึ่งร้อย หกเจ็ดหกร้อยแปดสิบ แล้วก็ให้จุด stop loss นะคะที่ หกหกสองสามศูนย์ สำหรับคนที่ได้เปิด long ไปนะคะ หกหก หกหมื่นหกพัน เมื่อวันพุธที่ผ่านมาอาจจะได้ปิดไปนะคะที่ หกหกเก้าสองศูนย์ ก็วันนี้ก็คงจบรายการรู้ทันหุ้นวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ